เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไขความลับเกี่ยวกับ แบงค์ หนึ่งพัน บาทที่ว่ากันว่าใบละ สี่แสนห้าหมื่น บาทโอ้โหใบเดียวนี่ เอาไปซื้อที่ที่ดินหรือบ้านได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะครับว่า แบงค์แบบไหนหรือว่าอย่างไรนะครับที่เขามีราคาหรือ ไม่มีราคานะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแบงค์ หนึ่งพัน บาทที่เป็น แบบนี้ ด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับเป็น ท่านรอห้านะครับผม ปกติแล้วนะครับแบงค์พันเนี่ยก็ <laughs> เรียกกันว่านะครับเออหายากอยู่แล้วนะครับสำหรับคนไทยนะครับคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ดูถูกใครนะครับผมก็สำหรับผมยังถือว่าหายากเลยนะครับสำหรับแบงค์พันอย่างเงี้ย แล้วณปัจจุบันนี้นะครับเขาก็ถูกยกเลิกการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งนะครับทำให้เนี่ย เหล่านักสะสม นะครับใช้คำว่าเหล่านักสะสม ได้ตามหาแบงค์แบบนี้นะครับจำนวนไม่ใช่น้อยเลย นะครับผม เดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาฟัง รายละเอียดกับข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆกันดีกว่านะครับผม ก็นะครับ สำหรับแบงค์นี้นะครับถ้ามีคนประกาศรับซื้อให้คุณ ในราคาแพงๆนะครับ อันนี้ฟังไว้ให้ดีนะครับ ใบหนึ่งเนี่ย หลายหมื่นหลายแสนนะครับมีคนประกาศรับซื้อให้ นะครับแต่ว่า ให้ทำใบรับประกัน แบงก์ก่อน มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับที่จะหลอกลวงเอาเงินของคุณนะครับ แบงค์นี้นะครับเท่าเท่าเท่าที่ผมมีการค้นพบหรือการเล่นหากันใน ในในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ ใบหนึ่งเนี่ยอาจอาจจะเกินหลักหมื่น หรือว่าหลายๆพัน มันขึ้นอยู่กับพวกเลขเนาะเลขเลขสวยที่เขานิยมกัน อ่ะทีนี้เราก็มาดูข้อมูลกับรายละเอียดดีกว่านะครับ เออจะได้ไม่จะได้ไม่ต้อง งงกันเยอะนะครับผมก็ก็เป็นอันว่านะครับใบละสี่แสนห้าแสนเนี่ย คือมันเป็นราคาขายฝันนะครับขายฝันสำหรับพวกมิจฉาชีพนะครับที่ต้องการหลอกลวงเอาเงินของเพื่อนๆ เอฟ ซี นั่นเองเออสรุปง่ายๆ ส่วนอันนี้นะครับ อ่ะ ก็เราจะเห็นนะครับ ตรงนี้เลยเป็น ท่านรอห้านะครับใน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 พระบรมรูปทรงม้า นะครับกับตรงนี้เนี่ย จะเป็นเหล่า ไพร่บริพารของรัชกาลที่ห้าในยุคนั้น นะครับเขาก็มีบทบาทสำคัญในการยกเลิกทาสนั่นเองนะครับไม่ให้คนไทยเนี่ยเป็นทาสนะครับไม่งั้นเนี่ย เออเราก็อาจอาจจะมีชีวิตอยู่กันแบบเป็นทาสชนชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับผมรห้าก็ได้ยกเลิกทาส นะครับในในในช่วงรัชกาลของท่านก็เป็นเป็นผลงานที่ทุกคนพอทราบกัน เนาะ น่าจะทราบกันแหละก็เป็นที่มานะครับแบงค์รห้าเลิกทาสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของ รัชกาลที่ห้า ตรงนี้นะครับเป็นมุงเล็กๆเนี่ยจะเป็นวังวังหลวงนะครับผม ชนิดราคาของแบงค์นี้ก็คือ หนึ่งพัน บาท นะครับ หนึ่งพัน บาท ตรงนี้ก็จะเป็นเลขเลขไทยเลขไทยพร้อมด้วยลวดลายกระหนกแบงค์ หนึ่งพัน บาทหรือแบงค์อื่นๆของประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นแบงค์ที่ มีความสวยงามในระดับหนึ่งสีเนี่ยจะออกเทาๆนะครับสีเทาๆไข่ๆสีเทาๆไข่ๆก็หายากเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ แบงค์ เลข สวย นะครับในที่นี้นะครับผมแนะนำนะครับ ก็คือ แบงค์ เลขตองศูนย์ หลายๆท่านอาจจะค้นพบกัน เยอะ หลายๆท่านอาจจะยังค้นพบกันไม่เยอะ ไอ้ที่ว่าเลขสวยกันดูตรงไหน ทุกคนเห็น ตรงนี้ไหมที่เป็นตัวหนังสือสีแดง ที่เป็นตัวหนังสือสีแดง เห็นไหมครับ มีแต่เลขศูนย์นะครับศูนย์ล้วนเลย ศูนย์ล้วนเลย พร้อมประดับด้วยคำว่าแบงค์ตัวอย่าง ใบนี้เนี่ยสวยๆเล่นกันหลักหมื่นเลยนะ แบงค์ตัวอย่างเนี่ยหายากแล้วถ้าไม่ใช่แบงค์ตัวอย่างหาได้ไหมวันนี้ผมไม่ได้มีตัวอย่างแบงค์ธนบัตรแบบอื่น นะครับที่ผมจะแนะนำแต่ว่านะครับ ผมสามารถแนะนำตัวเลขได้อย่างเช่น ถ้าไม่ใช่เลขตองศูนย์ใช่ไหม ก็ ตรงเนี้ยตัวเลขตรงนี้ เป็นเลขหนึ่งก็ได้ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งก็ได้ หรือตรงกลางเป็นเลขหนึ่งก็ได้ นะครับ อยากให้ทุกคนจำจำจำใน ตำแหน่งไว้ดีๆเออ อ่ะให้ทุกคนจำตำแหน่งไว้ดีๆ ครับ อ่ะโอเค จำตำแหน่งไว้ดีๆนะครับอันนี้สำคัญนะครับในการซื้อขาย เลขหนึ่งก็ได้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่งก็ได้ที่เหลือเป็นเลขตอง หรือว่าจะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ก็ได้ที่เหลือเป็นเลขตอง หรือว่าจะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ก็ได้ที่เหลือเป็นเลขตอง ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ไม่จำเป็นต้องตองล้วนเออเอาเอาเอาแบบเข้าใจง่ายๆเนาะไม่จำเป็นต้องตองล้วนแต่ตองขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยหกตัวขึ้นไปเนี่ยขายได้เลยอย่างเช่นสมมุติ เก้า มาเลย ศูนย์กอไก่ เก้าตัวนี้เป็นเก้า แล้วก็ตองศูนย์ หรือศูนย์ กอไก่ เก้า ตองศูนย์ เก้านี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็น ศูนย์กอไก่ ศูนย์สามตัว เก้า แล้วก็ศูนย์สามตัวอย่างนี้ก็ได้ ในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเลขใดเลขหนึ่งนะครับผมก็สามารถประเมินราคาให้ทุกคนได้ นะครับแบงค์พันเนี่ยเขาก็มีคุณค่าอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ นะใครจะ ส่งมาให้ผมก็ได้นะครับถ้าคิดว่าไม่มีราคานะครับล้อเล่นนะครับผมแบงค์พันมีราคาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผม เอออย่างน้อยก็ซื้อของได้แล้วกันนะ นะครับถ้าเจอแบงค์ในลักษณะแบบนี้ก็สามารถขายได้ นะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อโอเคมาเดี๋ยวผมเขียนไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ละกันไม่รู้ว่าจะมีใครดูคลิปผมจบมาจนถึงตอนนี้ไหม นะครับเดี๋ยวเอาบิน บินบินเซเว่นนะครับเขียน เขียนไลน์ไว้ไม่รู้ปากกาจะติดเปล่านะครับเปิดไว้นานเลย เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่าตองแปดหรือว่าอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งไว้ให้ในใน ในอันนี้แล้วกัน เออในในในช่องแล้วกันแต่ไม่ถ้าไม่งั้นเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าช่องผมนะ เออเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเข้ามาที่หน้าช่องผมนะ เดี๋ยวผมจะเปิดช่องผมให้ดู นะครับเข้ามาที่ YouTube นะครับ Coin Channel เห็นแล้วปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นที่ หน้าคำอธิบาย หน้าคำอธิบายช่องเห็นไหม รับซื้อเหรียญลองก้าแอดไลน์คอยแปดแปดแปดเก้า หรือ จะเข้าไปที่ Facebook นะครับเข้าไปที่ Facebook นักสะสม นะครับนักสะสม เหรียญ นักสะสมเหรียญเก่า นะครับ มีก็มีผู้ติดตามอยู่จำนวนนึงเนาะ ยังมีไม่เยอะนะครับเพิ่งจะเปิดเพจนะครับผมเข้าไปติดต่อได้นะครับ เอาเป็นว่าติดต่อใน ไลน์ แอดก็ง่ายนะครับนี่ นักสะสมเหรียญเก่าผู้ติดตามน้อยนะครับ เพิ่งจะเปิดเพจไม่นาน ก็ฝากเข้าไปกดติดตามในเพจนี้ด้วยแล้วกัน นะครับผม หรือไม่สะดวกก็แอดไลน์ที่หน้าช่องอย่างตามทำตามที่ผมบอกเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ หน้าช่อง นะครับจะเจอเช่นเดียวกันนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ